ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สี่ เจาะ สี่หนึ่ง สี่ห้า และ สี่เก้า เม็ดเดียว สี่แปด ชุดสามตัว สอง สี่ แปด สอง สาม สี่ และ เก้า สี่ สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ